วันนี้เราจะมาทำเมนู หมูก้อน กระเทียมพริกไทยทอดนะ ก็เครื่องปรุงไม่เยอะนะมีหมูนี่เป็นหมูสับนะ แล้วก็ พริกไทยเม็ดนะใครจะใช้พริกไทยดำหรือว่าพริกไทยขาวก็ได้นะ แล้วก็มีรากผักชีมีกระเทียมนะ กระเทียมนี่เราจะเอาไปโขลกกับรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะแล้วก็แบ่งไปเจียวด้วยนะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะ ใส่พริกไทยเม็ด ก็จะใส่พริก กระเทียมลงไปเลยนะ ก็มาเริ่มเลยนะใส่ สามเกลอนะพริกกระเทียมเอ้ยไม่ใช่กระเทียมแล้วก็ พริกไทยแล้วก็รากผักชีที่เราโขลกไว้ลงไปเลยนะ เราจะใส่น้ำตาลนิดนึงนะ ใส่น้ำปลานิดนึง ใส่น้ำมันหอยลงไปนะ ก็ซอสปรุงรสนะ แล้วก็ ขยำให้เข้ากันนะ เราจะใส่แป้งข้าวโพด ใส่แป้งข้าวโพดลงไปด้วยนะ ใส่ไม่เยอะนะเอาแค่พอให้เขา เนื้อเขาหมูเขาเกาะกันเนาะ ก็เราจะหมักทิ้งไว้นะคะสัก10 นาทีก็ได้นะหรือว่านานกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะ แต่จะหมักไว้แป๊บนึงเดี๋ยวเราจะมาทอดกันนะ เราจะใช้ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะแล้วก็ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนมากนะ แล้วก็จะใส่หมูลงไปเลยนะ ปั้นให้ แล้วแต่นะแต่ว่าปั้นให้ก้อน เท่าๆกันนะ จะได้ สุกพร้อมๆกันนะ ไม่ใช้ไฟแรงนะเพราะว่า ไม่งั้นข้างนอก สุกแต่ข้างในไม่สุกนะ ลงไปได้สักพักก็ขยับขยับพอได้แล้วนะ ก็ กลับด้านได้เลยบ่อยๆได้เลยนะ ค่อยๆทอดไปเลยนะ เริ่มเป็นสีน้ำตาลนะ ค่อยๆทอดไป อันนี้ก็ได้แล้วนะเรา จับเวลาดูก็ประมาณสัก5 นาที6 นาทีนะ นี่ก็แล้วแต่ น่าจะแล้วแต่ขนาดของ หมูที่เราปั้นด้วยนะ ก็เสร็จแล้วนะ หมูก้อนทอดกระเทียมพริกไทย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะ วันนี้คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมากับเมนูอะไรอีก วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเจียวหอม หอมหอมเดี๋ยวเอาไปโรยกันนะ นี่กระเทียมเจียวมาแล้วนะ โรยลงไปเลย ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะ คราวนี้ไปจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย